สวัสดีค่ะ
เบนซ์ค่ะ นางสาวธนชยาลอยประโคนค่ะ
ดาวค่ะ นางสาวกรวิภาโคตรวิชัยค่ะ
ยุ้ยค่ะ นางสาวกาญจนาอิทธิโกศลค่ะ พวกเรานักเรียนแกนนำขับเคลื่อนสถานศึกษาพอเพียง โรงเรียนขามสะแกแสง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาเขต สามสิบเอ็ด จังหวัดนครราชสีมาค่ะ
วันนี้จะขอนำท่านรับชมคลิปวิดีโอการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มาใช้ในการดำเนินโครงการเด็กปั้น ขบวนการก่อการดี บนวิถีพอเพียง ในกิจกรรมที่ชื่อว่าเด็กปั้น ปั่นเปลี่ยนโลก สร้างสรรค์สังคม สู่อนาคตยั่งยืนกันค่ะ
หลังจากพวกเราได้เข้าร่วมโครงการก็ได้ประชุมปรึกษาแล้วว่าจะแก้ไขปัญหาขยะภายในโรงเรียน ซึ่งเป็นปัญหาที่เรื้อรังมานานแล้วค่ะ โดยพวกเราใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงดังนี้ค่ะ เนื่องจากโรงเรียนมีพื้นที่กว้าง เราจึงใช้การปั่นจักรยานสำรวจที่ทิ้งขยะ แต่ละจุดว่าเกิดปัญหาอะไร สอบถามเพื่อนๆและครู ถึงสภาพปัญหาและเพื่อค้นหาสาเหตุค่ะ และนำมาประชุมอีกครั้ง พบว่าจุดที่มีปัญหาที่ต้องการแก้ไขอย่างเร่งด่วนคือ บริเวณข้างอาคารสี่ เพราะ หนึ่ง ขยะล้นถัง สอง ไม่แยกประเภทขยะ และ สาม ถังขยะส่งกลิ่นเหม็นค่ะ เมื่อกำหนดเป้าหมายที่จะแก้ไขแล้ว เราจะเลือกวิธีการแก้ปัญหา โดยคิดบนพื้นฐานจากสิ่งที่มี เน้นความพอประมาณและมีเหตุผลค่ะ เนื่องจากงบประมาณในการที่จะเปลี่ยนถังขยะใหม่เราไม่มี เราจึงค้นคว้าหาข้อมูลจากแหล่งต่างๆ เลือกวิธีการปรับปรุงสถานที่ถังขยะที่มีอยู่ให้ดีขึ้นค่ะ โดยใช้เวลาว่างหลังเลิกเรียน และวันหยุดชักชวนเพื่อนๆมาทำความสะอาด ล้างถังขยะให้สะอาด นำวัสดุที่เหลือใช้มาทำเป็นป้ายประเภทขยะค่ะ และเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันในการคัดแยกขยะ และพวกเราจึงได้ทำป้ายรณรงค์และประชาสัมพันธ์หน้าเสาธงด้วยค่ะ เมื่อดำเนินการสักระยะหนึ่งแล้ว พวกเราก็ได้สำรวจอีกครั้ง พบว่านักเรียนมีคุณธรรม มีการคัดแยกประเภทขยะ ปริมาณของขยะก็ลดลง และไม่มีกลิ่นเหม็นรบกวนอีกเลยค่ะ จากผลการดำเนินการที่ประสบความสำเร็จ พวกเราจึงได้ขยายกิจกรรมนี้ให้ครอบคลุมทั้งโรงเรียน จนรับรางวัลชนะเลิศ การประกวดโครงการไคเซน จากบริษัท โตโยต้าลิสซิ่ง ประเทศไทยจำกัด เมื่อวันที่ สาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ ต่อมาพวกเราได้ขยายเผยแพร่องค์ความรู้นี้แก่ชุมชน และโรงเรียนใกล้เคียง ผ่านช่องสื่อทางต่างๆ และขยายผลโครงการเด็กปั้น ขบวนการก่อการดี บนวิถีพอเพียง แก่เพื่อนๆในโรงเรียนด้วยค่ะ จากผลการดำเนินการตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จนถึงปัจจุบัน ทำให้พวกเราได้เรียนรู้ว่า หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระราชทาน
วันนั้นได้พูดถึงว่า เราควรจะ ปฏิบัติให้พอมีพอกิน มีพอมีพอกินนี้ ก็แปลว่า เศรษฐกิจพอเพียงนั่นเอง
ามารถนำไปปฏิบัติได้อย่างเหมาะสมกับคนทุกระดับกับทุกอาชีพและทุกๆกิจกรรมจริงค่ะ พวกเราจะขอเดินตามรอยพ่อหลวงตลอดไป สวัสดีค่ะ
ด้วยความรัก ด้วยภักดี ตลอดไป